ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนรวมเดิน
อีแม่เพิ่นเบิ่งในคลิปอีหล่าเพิ่นมักอีหล่าร้องเพลงนั่นแม่ลูก
เพลงอะไรคะ
โลกของผึ้ง
โลกของผึ้ง
พึ่ง
เอาบอก แจกละสูบ้านกูกับบ้านนอกเนาะ <laughs> เฮ็ดจังไดคันอยู่เลิกๆกูได้บ้านกูกระได
โลกของผึ้งใช่ไหมคะ
พึ่งค่ะลูก
เอาลูกหล่ะ
เอาจักหน่อยได้ลูกเร็ว
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดินรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยชีพผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนรวมเดิน
โลก
สดสดเนี่ยพี่น้อง
หอยหวน ดังยายหนูนาแล
เขากูกำลังซึ้งน้ำหลานหลานลองเพลงซึ้งๆไหม
หลานหลอกมันซึ้งอยู่ตัวเจ้านั่งไห้นะมันบ่ได้ซึ้งน้ำหลาน ก็จังผู้ใส่ทิมนี่ไหม
เงินหายเงินขาดเนาะย่าจะบอกกำลังจะบอกว่า อย่าเห็นผู้เบาทางนี่ไม่ล่อรอ มักผู้เบาบัตรผู้เล็กละล่ะ ถามเขาให้ยาจักถามเขาให้ยาจักบาทเนี่ย
ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได
เฮ้
เอางานบางหน้าแม่นบอ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบอรู้ตนแฟนอาย กะยานน้องอายแน่เด้อฟังพี่ฟังพี่
ทางนี้ลูก
ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน
ยกมือ เฮ้ย
ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบางหน้าแม่นบอ หรือเอาใจถ้าบอหรือโตนแฟนอาย กะยานน้องอายแน่เด้อ